เบื่อไหมกับดอกเบี้ยบัตรเครดิตที่พุ่งไม่หยุด ผมเข้าใจเลยครับ เคยเป็นเหมือนกัน เมื่อก่อนผมรูดบัตรเพลินมาก คิดว่าเดี๋ยวค่อยจ่าย ที่ไหนได้ดอกเบี้ยบานปลาย วันหนึ่งผมตัดสินใจเด็ดขาด จะไม่จ่ายดอกเบี้ยอีกต่อไป ผมเริ่มศึกษาหาความรู้เรื่องการจัดการหนี้สินอย่างจริงจัง ฟังนะ เคล็ดลับของผมคือ หยุดสร้างหนี้ใหม่ และโฟกัสกับเคลียร์หนี้เก่า ผมเริ่มทำบัญชีรายรับรายจ่ายอย่างละเอียด ลดค่าใช้จ่ายที่ไม่จำเป็น แล้วก็หาเงินเพิ่ม ทำงานพิเศษ ขายของมือสอง อะไรก็ได้ที่ช่วยเพิ่มกระแสเงินสด ผมใช้เงินที่ได้มาโปะหนี้บัตรเครดิตที่มีดอกเบี้ยสูงที่สุดก่อน จำไว้ว่าอย่าท้อ มันต้องใช้เวลาและความอดทน ระหว่างทางผมก็ให้กำลังใจตัวเองเสมอ บอกตัวเองว่าฉันทำได้ สุดท้ายผมก็ปลดหนี้บัตรเครดิตได้สำเร็จ โล่งอกเหมือนยกภูเขาออกจากอก อยากมีอิสรภาพทางการเงินแบบผมไหม เริ่มต้นวันนี้เลย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ช่วยกด subscribe และ like เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า